ค่ะเด็กๆเรามาเจอกันนะคะในหมวดประสาทรับรู้ค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง เอ่อรูปใบไม้กันนะคะจากบัตรภาพใบไม้เรามาจับคู่กันเลยบัตรภาพใบไม้เราจะมีเส้นบางเส้นหนาแล้วก็ทึบหมดเลยนะคะเรามาลองจับคู่กันดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ไหม ง่ายมากเลยใช่ไหมเด็กๆอ๋อถูกต้องเลยค่ะเรามาจับคู่กันนะคะวันนี้เราจะมี ให้เด็กๆจับคู่สามใบค่ะ มาเรียนรู้ร่วมกันเลย ค่ะเด็กๆดูสิคะวันนี้อาจารย์สุภามี รูปทรงใบไม้สามรูปทรงเลยใบที่หนึ่งเราเรียกว่าใบโพ รูปที่สองก็คือรูปช้อนรูปที่สามก็คือสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ เออแล้วอาจารย์สุภาก็ยังมีอะไรคะบัตรภาพค่ะบัตรภาพสามแบบเลย เส้นบางเส้นหนาแล้วก็เส้นทึบนะคะเรามาลองจับคู่กันเลย ใบที่หนึ่งคืออะไรคะ ใบโพค่ะอ่าเราจับคู่ใบโพเลยใบโพ ใบโพ ใบโพเห็นไหมคะเวลาจับคู่เราก็พูดไปด้วยเราจะได้จำได้นะคะ รูปที่สองก็คือรูปช้อนนะคะ ใบไม้รูปช้อน ช้อนช้อนเหมือนช้อนที่เราทานข้าวไหมคะเด็กๆโอ้เหมือนจริงๆเลย รูปที่สามก็คือสามเหลี่ยมค่ะ ใบไม้รูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยม ใครที่ไปเจอใบไม้รูปสามเหลี่ยมแล้วเอามาฝากจันสุภาด้วยนะคะ จันสุภาอยากเห็นรูปใบไม้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อ้าวเราลองอีกครั้งหนึ่งเลย ใบโพ ใบโพ แล้วก็รูปใบโพ รูปช้อนรูปช้อนรูปช้อน รูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมค่ะ เราสามารถจับคู่ภาพใบไม้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็อาจจะไปหาภาพใบไม้มาเพิ่มเติมได้นะคะแล้วเราก็มาดูเปรียบเทียบระหว่างภาพใบไม้กับบัตรใบไม้ของเรานะคะ ค่ะเด็กๆลองไปทำดูนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะได้เรียนรู้นะคะรู้จักการสังเกตนะคะแล้วเราก็จะมีเส้นของรูปนะคะบัตรภาพว่าเส้นบางเส้นหนาแล้วก็ทึบหมดนะคะเด็กๆเรียนรู้รูปทรงของใบไม้สามรูปทรงเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะฝึกทักษะการมองการสังเกตนะคะแล้วก็การ วางค่ะ เราต้องใช้มือนะคะจับแล้วก็วางจับคู่ภาพไปนะคะเด็กๆมาฝึกกันค่ะ